มณฑลทหารบกที่ 27 นำกำลังพลบริจาคโลหิตสำรอง เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในห้วงการระบาด covid-19 ระลอกใหม่ วันที่ 10 กันยายน 2564 เวลา 9:30 น.ที่อาคารกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 27 พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 เข้าเยี่ยมและให้กำลังใจทหารกองประจำการ รุ่นปีพุทธศักราช 2564 ผลัดที่ 1 ที่เข้าร่วมบริจาคโลหิต เพื่อเก็บสำรองไว้ช่วยเหลือผู้ป่วย ให้กับธนาคารเลือดโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid-19 ระลอกใหม่ ทำให้มีผู้บริจาคโลหิตลดลง โดยมีทหารกองประจำการที่สมัครใจบริจาคโลหิตจำนวน 87 นาย ได้ปริมาณโลหิตจำนวน 39,150 ซีซี โดยได้ปฏิบัติตามมาตรการ Bubble and Seal เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด บริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ยิ่งให้ยิ่งได้รับ ศูนย์ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 27 รายงาน